สวัสดีครับพี่อ้อย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆนะครับทุกคน วันนี้เรามาเช้า สวัสดีครับ เรามาเช้าตอนแดดส่องกันเลยนะครับ
ยังเหมือนเดิมนะ ย เข้าหน้าหนาวนี่แดดเอียงเลยเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัย
แก้วนี้เป็นอะไรครับพี่อ้อย
โกโก้ค่ะโกโก้เย็น
แก้วนี้นะ แก้วนี้นะ
ค่ะ
นี่นะ
อ๋ออันนั้นเป็นมอคค่าค่ะ
<laughs>
หามวยแต่เช้า สามห้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ต้องอาศัยยืนยืนในร้านพี่อ้อยสัก ครึ่งตัวแล้วนี่พี่อ้อย
ออกไป ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ไหว
ได้ที่เอาคืนนะคะ
ดูครับ แดดร้อน
วิตามินอีค่ะ
ต้องขออนุญาตพี่อ้อย ยืนเข้าสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ
รับวิตามินอีสักหน่อยนะคะได้ได้
ลูกค้าจะว่ามีคนชงสองคนเลย <laughs> เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะตอนเช้ามาแดดจ้าเลยนะครับ
อันนี้คือข้อดีของเครื่องปั่นมือนะคะนั่นก็คือ เราลืมใส่โกโก้ปุ๊บ
อ่า
ใส่ทีหลัง ถ้าไม่มีเครื่องนี้จะตียากนะคะ แต่ถ้ามีเครื่องนี้ สบาย
ละเอียดเลยใช่ไหม
อันนี้คือข้อดีของเครื่องปั่นมือ
ถ้าไม่มีเครื่องนี้งานหยาบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเครื่องนี้ช่วยก็จะละเอียด
นี่ไว้ นี่เลย
แต่ก็ตีแตกอย่างนี้เลยเนาะต้องใช้ช้อนแต่ใช้เวลานิดหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ ในบางกรณีนะคะ
อ่า
บางคนก็ชอบตีมือนะ มันจะดังกรุบกรุบกรุบ ก็จะมีแหงใจนะคะ
เสียงแก้วกระทบช้อนปะ
ใช่ค่ะช้อนกระทบแก้ว
ช่วงกลางวันนี้ เมื่อวานผมมาร้านพี่อ้อยช่วงกลางวันเห็นพี่อ้อยเอาพัดลมมาเปิด ช่วยเครื่องชงกาแฟเลยนะ
ใช่ค่ะ
อากาศร้อนบอกสงสารเครื่อง
สามเครื่อง
เนี่ยพี่อ้อยเอาพัดลมมาเปิดใส่เครื่องนี้เลย
พัดลมเป่าช่วยหน่อย
พัดลมเป่าช่วยเลย มันร้อนเนาะ อากาศวันนั้นร้อนจริงๆ
ตกเย็นมาก็ฝนตก
ครับ อ่า
ช่วงนี้หลายๆพื้นที่ฟ้าน่ากลัวเนาะพี่อ้อยเห็นในข่าว
อืม เห็นในขอนแก่นอยู่ว่าฟ้าสีแดง
ใช่ค่ะ
แดงแบบส่องลงมาสะท้อน สะท้อนเป็นสีแดงเลยนะครับที่ขอนแก่นเนาะ
ใช่ใช่ น่ากลัวไม่รู้จะเกิดอะไรเนาะก็เพิ่งจะฝน
เห็นในกรุงเทพก็มีเช้ามืดอยู่นะ
ฟ้า ในกรุงเทพ
<laughs> เจ็ดโมงเช้ามืดได้เปิดไฟ
ในกรุงเทพมีฟ้าดำนะคะ
ครับ
ขอนแก่นมีฟ้าแดง
อากาศช่วงนี้จะเย็นสบายช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปบ่ายสองบ่ายสาม
เขาเรียกช่วงอะไรช่วงบ่ายคล้อย
ครับ
แยกน้ำนะคะเดี๋ยวรอลูกค้ามาแล้วชอบทำเลอะนะคะเลอะด้วยเช็ดด้วยลืมเขียนมอคค่าให้ลูกค้า
เขียนให้ลูกค้าหน่อย ลูกค้าจะ
คิดว่าเป็นโกโก้
อ่าแบ่งกันไม่ออก สีคล้ายโกโก้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
มอคค่า
มอคค่า
เห็นพี่อ้อยโพสต์ในเฟซแหมโหแต่งทำรูปสวยจังเลย มีตัวหนังสือด้วย บอกเมนูด้วยสวย
เดี๋ยวลูกค้าอยากทานนะคะ
แอบไปอ่านเจอคอมเมนต์พี่ เอฟ ซี ก็ดีใจเหมือนกันนะครับ ที่ชื่นชอบมากเลย
มอคค่าจ้า
ในเฟซบุ๊กพี่อ้อย
จ้า
วันนั้นพี่อ้อยใส่เสื้อสีเขียวด้วยนะ เห็นบอกว่าชอบเสื้อสีเขียวพี่อ้อย
ขอบคุณค่ะเคี้ยวเหนียวซับ
<laughs> ผมก็เลยบอกว่าเขียวเหนียวซับพี่อ้อยนะครับ <laughs> พี่พี่เขาบอกว่าสีเขียวนี่โทนสว่างดี
เออ
อืม
เคี้ยวเหนียว
ดีนะไม่บอกว่าเขียวตานี
เคี้ยวเหนียวซับนะแต่ทั้งวันเงียบนะคะโอ้ยเราเล่น <laughs> เคี้ยวเหนียวซับเหนียวไปไหนไม่รู้นะคะ
มาช่วงกลางวันร้านพี่อ้อยก็จะได้อีกเมนูหนึ่งนะครับ มีเมนูแปลกๆหลายๆเมนูเลย แต่ที่ขาดไม่ได้ทุกช่วงก็จะมีเป็นกาแฟจะเห็นทุกช่วงเลยนะครับ กาแฟชาเขียวอะไรทำนองนี้ เพราะว่าแถวนี้ลูกค้าจะลูกค้าจะดำรงชีวิตไม่เหมือนกัน <laughs> มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็ทำงานกลางคืนนะครับ ก็ต้องจะทานกาแฟไว้เพื่อเหมือนสโลแกนพี่อ้อยแหละ ดูดแล้วฟินดีดตีสองว่ะพี่อ้อย
จำไม่ได้
โอ้ไปสรรหาคำพูดมาแต่ไหนเนี่ย
มาปุ๊บแล้วก็รีบโพสต์เลย
ครับ ลูกค้ากล่าวไว้ก่อนนะ
<laughs>
ดีดตีสองนะครับ
เป็นรีวิวจากลูกค้าจริงๆนะคะลูกค้ารีวิว
ลูกค้าเลยสิย่าน <laughs> เขาเลยสิว่ากล้ามาทานได้ดีที่อ๋อ อร่อยจริงๆนะครับ สำหรับผมนะคนที่ทานกาแฟไม่ค่อยเก่ง ถ้า เคยซื้อพี่อ้อยทานหลายทีก็อร่อยอยู่นะครับ แต่ถ้าผมทานผมจะทานเป็นมอคค่านะ เบาๆนะครับ เบาๆจริงๆนะครับ แต่ก็ดีดตีชอบ สูตร ร้านกาแฟพี่อ้อยนี่มีมีจำหน่ายอยู่นะครับ สามารถทักไปที่แฟนเพจได้เลยเด้อแล้วก็โทรสอบถามพี่อ้อยก็ได้นะครับ เบอร์โทรอยู่หน้าแก้ว แก้วนี้คือสวยครับ สวยจังเลย เนี่ยลูกค้าชอบสั่งเป็นเซตคู่นี้นะ
จ้ะ
เซต คู่แบบ ทานนะครับ คนเดียว เป็นเซตยอดนิยมเลยนะครับ ขาปู แล้วก็นมชมพู
ลาเต้ฟองนมค่ะกับนมเย็น
อ๋อลาเต้เหรอ ลาเต้ใส่ฟองนม อันนี้ลูกค้าขอใส่ฟองนมด้วยนะ มองเผินๆนึกว่าขาปูนี่
ลูกค้าอยากกินฟองนม หกสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมถ่ายไปถ่ายมาแดดก็เริ่มหายไปแล้วนะครับ จากแดด ส่องทะลุร้านพี่อ้อยเลย วันนี้ผมอาจจะเข้าไปเกะกะพี่อ้อยหน่อยนะครับ
หลบ
<laughs> หลบแดดนะครับไม่ใช่อะไร ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ มุมกล้องอาจจะ เรียกเรียกว่าอะไรสะบัดไปสะบัดมาบ่
อ๋อเป็นปกติค่ะ ไม่ต้องขออภัยค่ะ
ดูเสร็จเนี่ยย่านได้กินยาแก้วินอยู่แล้ว <laughs> คนดูบอก <laughs> ดูแล้วเวียนหัว อันนี้เป็นอุปกรณ์ด้านในร้านนะครับ
ดูช่อง
เรียกให้ดูดีหน่อยก็ accessory นะครับ
ดูช่องนี้เหมือนฝนรถเมล์ค่ะ
<laughs> เวียนหัวบ่ <laughs> ฟึบฟับฟึบฟับ
อันนี้ก็ ผู้ติดตาม ช่องรีวิวมานะ <laughs> ได้ข่าวว่าผู้ติดตามช่องรีวิวมา อย่าทิ้งกันนะคะ เวียนหัวก็อย่าทิ้งกัน
เมตตาพวกผมด้วยนะครับ <laughs> ขอความ
รบกวนไปซื้อยาแก้เมามาไหม
<laughs> ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามแล้วว่าเมตตาร้านพี่อ้อยนะครับ ร้านเล็กๆนะครับริมทาง บรรยากาศสบายๆ
ร้านนี้เมาหน่อยแต่อร่อยแน่นะคะ
จะชอบบรรยากาศพูดคุยจริงๆนะ พูดคุยสนุกดีนะครับ บรรยากาศในคอมเมนต์ พี่ๆหลายท่านทักมาจำได้นะครับจำได้ทุกคนเลย
ชื่ออะไรบ้างคะ
ไม่ว่า จำรูปโปรไฟล์
อ๋อ
<laughs> ไม่ว่าจะไม่ได้พิมพ์นานพอกลับมาพิมพ์ผมก็จำได้นะครับ บางท่านก็แบบ เออ ไม่ได้ดูนานกลับมาดู คิดถึงพี่อ้อยนะคะอะไรประมาณนี้
อืมขอบคุณค่ะ
ครับ คิดถึงตากล้องบ้างนะครับ
อย่าเลยค่ะ เมานะ
<laughs> มีบุกมุกด้วย เมนูนี้ลูกค้ามารับเมนูพี่อ้อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวลูกค้ามา
อ่า ลูกค้าลืมหรือเปล่า
ไม่ไม่
นานแล้วนะ
นั่นไง
อ๋อ
นินทา
ทักมามาแล้ว
นินทาสาเกนะ
<laughs> ไม่ได้นินทากลัวละลายก่อน
อ่า
แนะนำให้พี่อ้อยขึ้นไปแช่
แปดสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ
หอมกลิ่นชาเขียวมากเลยนะครับ แก้วนี้หอมหอม หอมเอาเรื่องเลยนะ นี่ชาเขียว ใส่บุกมุกด้วย สีชาเขียวพี่อ้อยเนี่ยโอ้ยยั่วยวนจริงๆนะครับ ใครเห็นก็แบบชวนหลงไหลมาก ดูสิสวยไหม ดูใกล้ๆนะครับ เออ พี่อ้อย ใกล้ไป <laughs> พี่อ้อยมีหลายท่านแนะนำไอ้แนะนำมาว่าแบบพี่อ้อย เอ่อ สกรีนแก้วนี่พี่อ้อย สกรีนยังไงอ่ะ
สั่งสั่งที่ร้าน
อืม ทุกวันนี้สบายขึ้นนะ มี มีโรงงานแทบแทบทุกตรงเลยอะแทบทุกทั่วเลยนะครับ สามารถสั่งได้ง่ายๆเลยนะครับ
เยอะร้านสกินแก้วเยอะมากนะคะ
อืม
เพราะว่าร้านน้ำเยอะ
คือเห็นพี่อ้อยว่าบางทีอ่ะ ก็จะมีทางร้านออกแบบให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่า หรือแต่พี่อ้อยนี่จะแบบออกแบบเองนะครับ เนี่ย จะจะมีโปรแกรมออกแบบเอง
ถ้าสกินเขา ก สกรีนครั้งแรกก็จะมีเสียค่าบล็อก ค่าบล็อกสกรีนนะคะ
อืม
ขั้นต่ำส่วนมากก็ หนึ่งพันใบ
เพราะว่าเป็นบล็อกส่วนตัวของเรา
ใช่ ขั้นต่ำก็จะหนึ่งพันใบ
บล็อก signature
ค่าบล็อกก็จะ บางบางร้านก็ ห้าห้าร้อยคะแนน บางร้านก็หนึ่งพันคะแนน บางร้านก็หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนแล้วแต่ร้าน
อืมเป็นค่าบล็อกเราเนาะที่เราออกแบบเอง
ใช่เป็นบล็อกสกรีน บางร้านก็ออกแบบให้ฟรีด้วย
ครับ
อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
อาจจะมีขั้นต่ำสองพันใบออกแบบฟรีอะไรอย่างนี้นะคะหนึ่งพันใบ
ใช่แต่เราก็ต้องเลือกด้วยนะว่า อ่าดูความคมของเส้นดูหมึก
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูตัวอย่างที่เขานี่นะครับ หลายทางเลือกเลยทุกวันนี้สบายหน่อยไม่ได้หายากนะครับสำหรับ
ใช่
อ่าที่รับสกรีนนะ อันนี้พี่อ้อยได้ยินไหมลูกค้าสั่งเลย ขับรถผ่านนะครับ ลูกค้าไม่จอดเลยนะครับ ครับ ขับรถแบบ ชาเย็นหน่อยอะไรประมาณเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ เป็นแม่ค้าร้านนี้เนี่ยไหวพริบต้องเร็วนะครับ <laughs> ลูกค้ามาไวไปไวมาก
หูต้องดีอะ
ใช่
หูหาเงิน
ไหวพริบต้องเร็ว นี่ผมเจอบ่อยเลย รับออเดอร์แทนไม่ไหวลูกค้าจะตะโกน ลูกค้านี่ไม่ไม่ไม่ได้ว่าไอ้นี่นะครับคือลูกค้าจะ เขายังเรียกว่าไงเขาจะรู้สไตล์ร้านพี่อ้อยดี
ลูกค้ารีบนะคะ
ว่าจะจะรู้ว่าลูกพี่อ้อยน่ะจะมีคิวเนาะ
เข้าใจแหละ จ้ะ
ก็ก็เลยแบบสั่งไว้ก่อนนะครับ จะได้ประหยัดเวลาลูกค้าด้วย ชาเย็นต่อกันเลยสีสวยๆเหมือนกันนะครับสีนี่สวยไม่แพ้ชาเขียวเลยนะ นี่ก็เป็นสูตรจาก เจ๊อ้อยนะครับ พูดเจ๊จะดูแก่เลยพี่อ้อย <laughs> คนนี้จะ ตบตากล้องไว้ก็ไม่รู้ นี่แก้วคอฟฟี่ชานะครับ ชาเย็น สีสวยไหมทุกคน ถามใจเธอดูนะครับ
ที่เงียบๆไม่ใช่อะไร กำลังคิดว่าสิเอาปากไปอยู่ตอนนี้
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เอาจ้า
หน่อไม้ไหล หน่อไม้โจด
ช่วงนี้ก็หน่อไม้กับเห็ดออก
อืม มี เดลิเวอรี่ หน่อไม้ด้วยนะครับ คุณยายไปกลมาเองนะพี่อ้อย <laughs> หน่อไม้นี่เป็นอาหารแบบขึ้นชื่อเลยนะครับ คนแถวนี้จะแซ่บมาก ผมก็แซ่บมากเหมือนกันนะครับ กินกับส้มตำ อร่อยจัดเลย
ไม่รู้ ขอบคุณแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมนูแบบแยกน้ำ แยกน้ำแข็ง ใส่ถุงอตอนะ อตอแตะ พี่พี่ว่าเหมือนหวานเย็นไหมเนี่ยเวลาไปแช่ไว้นะในตู้เย็นนะ
แช่ตู้เย็นแล้วทานได้เลย
หวานเย็นสมัยก่อน แต่กินไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องต้องผสมน้ำแข็งก่อนนะครับ ตอนน้ำแข็งก็มีส่วนผสมของเขา ถ้าทานแบบนี้เลยมันก็จะ โอ้ เข้มข้นนะนั่น คนที่ว่าชอบกินเข้มๆยังไม่ไหวนะครับ
แช่เย็นแล้วทานได้เลย ดูดก้นถุงได้เลย
ร้านพี่วันนี้เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ ปิดอีกทีก็ห้าโมงเย็นนะครับทุกคน
เวลาปิดนี่แล้วแต่วันนะคะ บางวันถ้าฝนตกหน่อยก็ปิดเร็วเด้อ
ครับ ว่าจะมาถ่ายพี่อ้อยตั้งแต่แก้วแรกไม่ทันนะ
จ้า
ลูกค้าพี่อ้อยมาเช้ามากเลย มาก่อนเวลาด้วย ก่อนเวลาเปิดจริงๆ จริงๆพี่อ้อยก็ตั้งใจเปิดรอลูกค้าด้วยนะ จัดไปชงไป
มารู้ว่ามีลูกค้าเช้า
อืม ลูกค้าเข้าเช้า
คุณครูเข้าโรงเรียน
ชาเขียวเลยนะครับนี่ สูตรจากทางร้านเลยเนาะ ไม่มีหวานน้อยหวานมาก สูตร original เลย สี่แก้ว หลอดสีอะไรครับพี่อ้อย
อ๋อสีดำ
สีดำ ให้พี่อ้อยใส่เองดีกว่า เราจะเกะกาพี่อ้อยเปล่าๆ ยามเช้าๆแบบนี้นะครับ มีขนมปังด้วย ถือคู่มาด้วยแล้วสั่งร้านพี่อ้อยนะ ไปด้วยกันอ่องหลองอ่องหลองอะรสชาติ พี่อ้อยชอบกินอาหารฝรั่งไหม แถวยุโรป
ชอบกินอาหารอีสาน
<laughs> ถามทีไรพี่อ้อยก็จะมีแต่แจ่วบอง
ตำ ตำบักหุ่งปิ้งไก่
แกขาดไม่ได้นะนี่แจ่วบอง
ส้มตำหมูทอดอย่างเงี้ยโอ้
ดูความ ความไหลของ กันกาแฟนะครับ สกัดกาแฟ สวยไหม สวยนะ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่รับชมร้านพี่อ้อย แล้วเจอกันใหม่เด้อคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อย